สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงของนำชัยแนะอาชีพวันนี้นะคะอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพามาพายเรือเที่ยวชมคลองรังสิตนะคะแต่ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมจะพามาหาผู้ประกอบการที่เขาบอกว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในคลองรังสิตแห่งนี้แหละค่ะแต่ว่าเนี่ยพายมาก็นานแล้วนะคะยังไม่เจอสักทีเลยค่ะพายต่อไปค่ะ นอนค่ะเจอแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือรุ่งนภาค่ะไปกันไปกัน พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นัทอยู่ไหมคะ
ครับผมเองครับ
อ้าวพี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นัทเมื่อกี้ดูพายเรือมาเลยนะทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้งที่มีอะไรให้ทานบ้างเนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวสเต็กก็มีครับผมลูกชิ้นปิ้ง ยำก็มีครับ
โอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวสั่งเลยนะคะ
ได้ครับผม
เอาลูกชิ้นปิ้ง เอายำลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแบบรวมๆเยอะๆเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผม
โอ้โหอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะพี่นัททั้งลูกชิ้นปิ้งทั้งยำลูกชิ้นนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูแล้วลูกชิ้นพวกนี้พี่ทำเองหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครับผมถ้าเป็นลูกชิ้นหมูนี่เรารับแบรนด์ของในเล้งมาแล้วถ้าเป็นลูกชิ้นเนื้อเนี่ยเราจะรับแบรนด์ของนำชัยมา
เอ๊ะแล้วทำไมถึงเลือกแบรนด์นำชัยแล้วก็เลือกแบรนด์ในเล้งล่ะคะ
สมัยก่อนเรามีลูกชิ้นแบรนด์อื่นอยู่แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของ ลูกชิ้นมัน เวลาไปปิ้งแล้วเหี่ยวบ้างหรือว่ารสชาติมันไม่ได้รสชาติบ้างก็จนวันหนึ่งมีญาติเขาเอาถุงลูกชิ้นในเล้งมาให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยลองชิมดูนะก็ลองโทรไปสอบถามดูพอลองเอามาลงปุ๊บ ปรากฏว่าลูกชิ้นนี้เอามาใช้เนี่ยมันเอาไปใช้ปิ้งก็ได้เอาไปปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้
แล้วนี่ขายก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีแล้วอะคะ
ของผมเองเนี่ยเฉพาะร้านผมเนี่ยประมาณ5 ปีครับ
ขายดีแบบนี้ต้องมีเคล็ดลับอะไรดีๆแน่เลยต้องบอกหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ก็เคล็ดลับในการบริการง่ายๆเลยก็คือบริการให้ดีครับผมอาหารกับวัตถุดิบเนี่ยต้องเลือกที่มีคุณภาพแล้วก็ต้องดูวัตถุดิบที่เรามีโรงงานหรือว่ามีอะไรได้รับรับรองที่ได้รับมาตรฐานซึ่งเราสามารถไว้ใจได้
อย่างนั้นค่ะพี่นัทอยากจะให้ช่วยแนะนำอาชีพให้กับคุณผู้ชมเผื่อว่าท่านใดสนใจอยากจะมีอาชีพมีรายได้แบบคุณนัทบ้างอาชีพนี้น่าสนใจยังไงคะ
อาชีพค้าขายถ้าเป็นร้านอาหารนะครับผม มันก็เป็นอาชีพที่ไปได้ไกลคือเราสามารถที่จะปรับถ้าเรารู้จักที่จะพัฒนาเรื่องของบริการแล้วก็เมนูให้ใหม่อยู่ตลอดเนี่ยมันก็สามารถที่จะขยับไปได้เรื่อยๆส่วนของการ
ค่ะ
ปรุงอาหารหรืออะไรเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้ด้านอาหารอย่างของนำชัยหรือว่าในเล้งเองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการ support ตรงนี้เป็นแฟรนไชส์อยู่
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆเลยค่ะที่มาแนะนำอาชีพดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะทำธุรกิจแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนำชัยทางนำชัยก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เลยค่ะ
บริษัท NC Food Production จำกัด โทร 02 294 1986